นี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ชายผู้หญิงเวลามีความรู้สึกโกรธดีใจ หรือมีความรู้สึกที่เรียกว่าอะไรอยู่ในภายใจแล้วก็เขาจะแสดงสีหน้าออกมาทันทีเขาจะแสดงความรู้สึกออกมาทันทีเขาเรียกว่าเก็บความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เก็บความรู้สึกภายในใจไม่ได้คางนะครับมันก็เปรียบเสมือนกับภูเขานั้นๆก็ควรที่จะเรียกว่ามีลักษณะนูนออกมาถ้ามันไม่ออกมาเป็นลักษณะนูนมันก็กลับกลายเป็นลักษณะตรงกันข้ามก็เปรียบเสมือนกับกลายเป็นหลุมไปเลยเขาเรียกว่าตำแหน่งด้านนี้ถือว่าเสียหายพอตำแหน่งด้านนี้เสียหายก็หมายถึงว่าความอดทนนะครับความบริวารอะไรต่างๆเนี่ยลูกน้องบริวารหรือลูกน้องหรือแม้แต่ว่าลูกของเราก็ไม่สามารถพึ่งพาได้ตอนช่วงบั้นปลายชีวิตจะถือว่าเสียหายอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงแล้วนะครับตอนแรกผมบอกไปแล้วครับว่าผู้หญิงกินที่ผิวคิ้วคางนั้นๆถ้าเกิดคางเสียหายลักษณะเช่นนี้บั้นปลายชีวิตอย่างไรเสียก็ต้องอยู่ตัวคนเดียวนะครับต่อไปถ้าเกิดลักษณะของคางที่ค่อนข้างจะยาวล่ะถ้าโดยทั่วไปแล้วคางที่ยาวคางยาวเนี่ยเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าพื้นที่ด้านล่างเนี่ยมันมีมากมันก็หมายถึงว่าบั้นปลายชีวิตของเราก็ต้องมีอายุยืนยาวคนที่คางยาวคนที่คางใหญ่แน่นอนครับว่าบั้นปลายชีวิตของเราเองเนี่ยจะมีลูกหลานคอยเลี้ยงดูนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในแง่อื่นกันบ้างล่ะคนที่คางยาวส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่ชอบเสียสละนั่นเองเราก็เปรียบเสมือนง่ายๆครับว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าคางแทนถึงน้ำใช่ไหมครับคางแทนถึงน้ำน้ำมันหมายถึงในส่วนของเขาเรียกว่าน้ำที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่าสามารถปรับตัวเข้ากับทุกสิ่งทุกอย่างได้มันก็ชี้ได้เลยครับว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับและอีกด้านหนึ่งต่อมาแต่ว่าธาตุน้ำตัวนี้มันยังแทนถึงในเรื่องของความใจดีได้ด้วยแทนถึงเรื่องของความเสียสละได้ด้วยอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วตัวของท่านในหลวงเองเนี่ยท่านก็เป็นคนที่เกิดในส่วนของธาตุน้ำมีดิถีเป็นธาตุน้ำดังนั้นลักษณะเช่นนี้ก็ชี้ครับว่าตัวของเขาคนนั้นเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่ชอบเสียสละเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นั่นเองครับอย่างไรก็ตามถ้ามองในผู้ชายก็แสดงถึงในเรื่องของสุภาพบุรุษถ้ามองในลักษณะของผู้หญิงก็แสดงถึงในเรื่องของความซื่อสัตย์ความอ่อนโยนนั่นเองคางถ้ามีลักษณะที่ดีแน่นอนครับว่าบั้นปลายชีวิตของคุณย่อมดีต่อไปนะครับถ้ามองในเรื่องของตนข้ามคางถ้าเราตัวของเราเองมีลักษณะที่ค่อนข้างจะสั้นหลัก ถ้าคางมีลักษณะสั้นนะครับกลับกลายเป็นว่าตัวของเราเองนะครับตัวของเราเองเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นักนะครับหลักฐานความเป็นอยู่อะไรต่างๆอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวของคางของเราเองนะครับเพราะตัวของคางของเราเองเนี่ยมันแทนถึงในส่วนของที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็ยังได้นะครับคนที่เรียกว่ามีที่ดินอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างจะมากมีที่ดินหลายๆไร่เนี่ยแน่นอนครับว่าตำแหน่งพื้นที่คางของเขาสังเกตครับว่าจะค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวอย่างเช่นพอลล่าเทเลอร์ตัวของคางของเขาเนี่ยก็มีลักษณะพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่เช่นเดียวกัน ลักษณะเช่นนั้นก็ย่อมชี้ครับว่าโดยมากแล้วน่าจะมีที่ดินหลากหลายที่แต่ถ้าปรากฏว่ามองไปแล้วกลับกลายเป็นว่าคางมันสั้นมันชี้ครับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะร้อนที่อยู่จะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์การโยกย้ายในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออาจจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเขาเรียกว่าที่อยู่อาศัยอยู่เป็นประจำนั่นเองครับผมและนอกไปกว่านี้ตำแหน่งคางสั้นตำแหน่งคางของเราเสียหายก็ชี้ได้ครับว่าบั้นปลายชีวิตมักจะไม่ค่อยดีลูกหลานไม่ค่อยเลี้ยงดูหรือไม่ก็สุขภาพร่างกายก็ย่ำแย่นั่นเองครับ ต่อไปถ้าเกิดคางของเราเป็นลักษณะที่มีลักษณะเหมือนกับว่ายื่นออกมานะครับมีลักษณะยื่นออกมาลักษณะเช่นนี้นะครับผมถ้าคางของเรายื่นออกมามันกลับกลายเป็นว่าลักษณะด้านล่างมันค่อนข้างจะแน่นเกินไปแต่ถ้ามันยื่นยาวออกมาจนน่าเกลียดลักษณะเช่นนั้นกลับกลายเป็นว่าเสียหายนะครับถ้ามองไปแล้วคางยื่นออกมานะครับนูนออกมาเล็กน้อยถือว่าดีแต่ถ้ามันยิ่งยาวออกมามากเกินไปและปรากฏว่าและยาวออกมาเป็นลักษณะแบบแหลมๆอันนั้นถือว่าเสียหายทั้งนี้ทั้งนั้นมันชี้ครับว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่เรียกว่ามั่นอกมั่นใจในตัวเองเกินไปนะเป็นคนที่เรียกว่าถือทนนตัวนะครับเป็นคนที่มีศัตรูอะไรต่างๆเนี่ยมากมายพอสมควรครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมเสียเปรียบใครเป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยเอาใจใครเป็นคนที่เรียกว่าถือเอาแต่ตัวเองเป็นหลักลักษณะเช่นนี้ถือว่าเป็นลักษณะคางที่เสียหายจำง่ายๆครับว่าก็เปรียบเสมือนกับแม่มดนั่นเองคนที่คางใกล้เคียงกับแม่มดเขาคนนั้นโดยมากแล้วชีวิตความเป็นอยู่มักจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวโดยทั่วไปแล้วไม่มีคนจริงจงจริงใจอะไรนะครับต่อไปล่ะถ้าเกิดคางของเราเป็นลักษณะแบบบุ๋มเข้าไปนะครับถ้าคางของเราเป็นลักษณะแบบบุ๋มเข้าไปลักษณะคางบุ๋มนะครับมันชี้ถึงหลากหลายประเภทแน่นอนครับว่าคางบุ๋มก็ชี้ถึงในส่วนของธาตุน้ำที่แตกแยกมันเปรียบเสมือนกับทางน้ำที่แตกออกเป็นสองฟากฝั่งใช่ไหมครับคางแทนถึงน้ำจึงชี้ได้เลยครับว่าบั้นปลายชีวิตของเขาเองเขาคนนั้นจะต้องมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวแน่นอนครอบครัวอาจจะต้องแตกแยกระหว่างสามีภรรยาอย่างนี้เป็นต้นหรืออีกด้านหนึ่งในส่วนของคางที่มันแตกแยกแบบนี้มันก็ชี้ครับว่าดวงชะตาดวงนี้จะต้องมีเกณฑ์การแต่งงานไม่ต่ำกว่าสองครั้งคนที่คางบุ๋มโดยทั่วไปแล้วนะครับอีกด้านหนึ่งยังสื่อถึงในเรื่องของที่อยู่อาศัยได้ด้วยคางแทนถึงที่อยู่อาศัยคางแทนถึงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ดังนั้นจึงชี้ครับว่าดวงชะตาดวงนี้ก็เป็นดวงที่ค่อนข้างจะร้อนที่อยู่นั่นเองเดี๋ยววันนี้ผมขอพูดถึงในส่วนของศาสตร์วิชาโง่เฮงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับและเอาไว้ในส่วนของวันพุธหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกับในส่วนของศาสตร์วิชาโง่เฮงเรื่องอื่นๆกันต่อครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะได้หนังสือจากอาจารย์ซีค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเป็นลำดับที่ หกสิบ นะคะ คุณผู้ชมจะได้รับเป็นหนังสือค่ะ หนังสือฮวงจุ้ยคัมภีร์พลิกชะตาฟ้านะคะ จากอาจารย์ซีไปค่ะ ส่วนคุณผู้ชมนะคะ ที่ส่งเข้ามาเป็นลำดับที่ หนึ่งร้อย ค่ะ จะได้รับเป็นหนังสือไพ่ยิปซีพยากรณ์ชะตาชีวิตนะคะ จากอาจารย์ซีไปค่ะ โดยที่ในเล่มนี้นะคะ ในกล่องนี้ค่ะจะมีไพ่ให้อีกหนึ่งสำรับด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมที่ เอส เอ็ม เอส เบอร์ สี่ สองสี่เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจในเรื่องของภาพมงคลเสริมดวงค่ะ เพื่ออยากจะเสริมดวงในเรื่องของการงาน การเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมพิมพ์ เก้าเก้า นะคะ แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะ ที่ เอส เอ็ม เอส เบอร์ สี่สองสี่เจ็ดเจ็ดห้าหนึ่ง ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้รับเป็นภาพมงคลเสริมดวง ส่งตรงถึงมือถือของคุณอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราต้องไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการค่ะ
สนับสนุนรายการโดยดาวคอฟฟี่
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการฮวงจุ้ยแปดทิศนะคะ ช่วงนี้ค่ะจะเป็นการยกตัวอย่างการตั้งชื่อนะคะ แล้วก็จะมีการถามตอบ เอส เอ็ม เอส กับอาจารย์ซีค่ะ โดยคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะดูดวงผ่านทาง เอส เอ็ม เอส กับอาจารย์ซีนะคะ ก็สามารถส่งข้อมูลของคุณผู้ชมเข้ามาได้ค่ะ ที่ เอส เอ็ม เอส เบอร์ สี่สองสี่เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง ค่ะ โดยระบุชื่อนามสกุลของคุณผู้ชมนะคะอายุ เพศ วันเดือนปีเกิด เวลาตกฟาก จังหวัดที่คุณเกิด รวมไปถึงเรื่องที่คุณอยากจะทราบด้วยนะคะ อาจารย์ซีจะได้ดูดวงให้ตามที่คุณต้องการค่ะ และก็รวมไปถึงบริการเสริมพิเศษเปลี่ยนชื่อมงคลนะคะ ราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมจะได้รับชื่อชื่อใหม่อีก สาม ชื่อนะคะ พร้อมกับความหมายด้วยค่ะ และก็รวมไปถึงนะคะฤกษ์ยามในการเปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วก็คำอธิบายค่ะ ว่าทั้งชื่อเก่าและชื่อใหม่ของคุณผู้ชมดีหรือว่าไม่ดียังไงนะคะ โดยทางเราจะส่งเป็นจดหมายลงทะเบียนไปให้คุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สองหกหกสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราต้องไปเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันแล้วค่ะ
ครับผมในช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างในเรื่องของการตั้งชื่อนะครับก็ดูจากรูปภาพได้เลยครับผมจากรูปภาพนะครับผมดวงชะตาดวงนี้เป็นดวงชะตาของคุณสุภัตรานั่นเองคุณสุภัตรานะครับเกิดในส่วนของวันอาทิตย์ที่แปดพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เมื่อในส่วนของการที่เราเกิดในส่วนของวันอาทิตย์แล้วแน่นอนครับว่าจะทำให้ในส่วนของภูมิราหูหรือในส่วนของอ่าผู้ผิดครับเป็นภูมิศุกร์หรือในส่วนของดาวศุกร์ตัวนั้นจะกลับกลายเป็นการกินีนั่นเององค์ประกอบของดาวศุกร์จะมีในส่วนของตัวสอสลาสอเสือนะครับสอฤาษีหอหีบรอจุฬาและในส่วนของตัวฮอนกฮูกนั้นๆนะครับผมในส่วนของลักษณะเช่นนี้ตัวของเราเองนะครับกลับกลายเป็นว่ามีสอเสืออยู่นำหน้าแบบนี้ถือว่าเสียหายอย่างยิ่งนะครับกาลกินีห้ามอยู่ด้านหน้าของชื่อเด็ดขาดจริงๆแล้วการที่มันอยู่แฝงตัวอยู่ในชื่อหรืออักษรใดหรือสระใดอยู่ในชื่อเนี่ยก็ถือว่าเสียหายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดยิ่งนำหน้าแบบนี้ยิ่งถือว่าเสียหายอย่างยิ่งนะครับต่อไปถ้าเรามาดูในส่วน